สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องทักทายวันพุธเนาะมื้อนี้บรรยากาศกะแดดออกพี่น้อง แดดออกแต่ว่ามื้ออื่นเขาว่าฝนสิตกว่าซั่นว่าถ้าเบิ่งว่ามันสิตกอีหลีบ่เร็วๆลูกมันคือหัวคือหยองแท้ลูกหยองพอดีเลยเหรอหึหัวหยองพอดีเลยวันนี้ It mean your hair uh curly
Yeah.
curly hair
Oh, like very.
ฮะ
Very.
แล้วใส่อะไรไหม
Hmm?
ใส่อ่าครีมใส่อะไรไหม
No.
มันต้องมีที่ใส่ไม่ใช่เหรอสเปรย์น่ะ ให้มันอยู่ทรงน่ะเขาเรียกสเปรย์อะไร
Yeah. Hairspray.
เออ นั่นแหละ hair spray ทำไมไม่มาฉีด
Because I didn't.
โอ้ยเลื่อมตามองไม่เห็นเลยค่ะ เออวันไหนที่จะมาไออาร์ตน่ะ
Tomorrow.
อย่าลืมบอก daddy นะ เดี๋ยวแม่ อย่าลืมเตือนแม่ เดี๋ยวแม่ลืมอีก
Yeah.
มีมีคนมาร้องทักอีกไหมเนี่ยมาทางนี้หน่อยมองไม่เห็น ไม่ไม่เห็นค่ะ มาถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูปหน่อย กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
Hmm?
แดดมันโดนแดด ทำขนมไทยดีกว่า ท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้ทำขนมไทย
Okay. Which one?
วันนี้ make Thai food หัวหัวไปโดนอะไรลูก
I don't know. I just scratched it.
โอ้เล็บยาว
No, no. With um my hoodie.
อะไรพูดดิ
Yeah, because I had the hair clips in it and then it scratched my face.
โอ้ยมาสัวมาสัวลืมอะไรหรือเปล่า bus pass เอาหรือยัง น้ำเอาหรือเปล่า
Yeah, I've got everything.
นะพูดไทยหน่อย อยากกลับเมืองไทยไหม You wanna go Thailand?
Yeah.
โอ้ยนอนนอนกี่ทุ่มมือคือก็คือนอนกี่โมง
Not that late.
ไม่ชัวร์
Mm.
แต่ที่ไปเอาโทรศัพท์เมื่อคืนไหม
No. He came in, but he didn't do anything.
เอาเหรอเอาแล้วเอ่อแล้วเอ่อจะสอบวันไหน When you have a test?
Not test.
อ่าเปียโน
Like in July.
เอาเหรอ แม่ก็ตื่นเต้นนึกว่าเป็นวันนี้
Why?
<laughs> ไม่รู้ว่าเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเป็นวันนี้ เอาไปได้ละเดี๋ยวรถมันมา สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
Okay. สวัสดีค่ะไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปไปเดี๋ยวได้วิ่งไปละเหลือจะบักน้อยๆนะพี่น้องบักน้อยๆนะก็สิย่างไปส่งอีกละมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็ฮ้อนฮ้อนเล่นฟุตบอลเขามีฟุตบอลคลับ ทุกวันอังคารเนาะข้อยก็ลืมเอาอัน shin pad เนาะแนวใส่ขาอันไปให้ให้แมทธิวไปโรงเรียนนำก็คิดพ้อตอนเที่ยง <laughs> ก็ได้ให้พ่อขับรถเอาไปให้อยู่โรงเรียน shin pad มื้อนี้ก็ ก็บ่มีอิหยังพี่น้องมื้อนี้ก็มีตลาดนัดพี่น้องแต่ข้อยบ่ได้ไปก็บ่มีรถถ้ามีอยู่คันมีย่าอยู่นี่ก็สิได้ไปอยู่แต่ว่าแม่ย่าเลาบ่อยู่แม่ย่าก็จักสิได้กลับมาบ่บ่ได้กลับมาเพราะว่าไอ้อิหยังล่ะคืออันไอ้นายกว่าบ่ได้ยังบ่ได้เปิดล็อกดาวน์ว่าซั่นว่ายังบ่ได้เปิดล็อกดาวน์ก็บ่แน่ใจว่าแม่ย่าสิมาบ่เพราะว่าอั่นบ่ได้แบบบ่ได้เปิดแบบ เป็นปกตินะก็ยังเปิดแบบเกิ่งๆกลางๆอยู่ล็อกดาวน์นะก็ยังมีการไอ้ยังบ่สามารถสังสรรค์ยังบ่สามารถอีอิหยังเฮ็ดอิหยังได้หลายๆอย่างปาตงปาร์ตีอิหยังก็ยังบ่ได้เฮ็ดได้เต็มที่นะพี่น้องก็ปาร์ตีได้จักคนล่ะคำว่าปาร์ตีได้จักคนล่ะข้อยก็บ่ได้ข้อยก็หลงล่ะพี่น้องข้อยก็หลงแล้วว่า มันเฮ็ดอิหยังได้แหน่ <laughs> เฮ็ดอิหยังได้ก็ช่างเถาะว่าแต่ car boot sale เปิดข้อยก็โอเคช็อกโกแลตล่ะพี่น้องบัดนี้เมื่อวานนี่มีไอ้จดหมายทางโรงเรียนใหม่น่ะนะพี่น้องโรงเรียนไอ้ที่แมทธิวจะไปเข้าน่ะเขาก็เขียนมาบอกว่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบนี่ให้ให้ให้ไปลองเรียนเบิ่งให้ไปลองเรียนเบิ่งสองมื้อเนาะสองมื้อบัดนี้ก็อ่าให้เอาสมุดดินสอแต่งตัวธรรมดาอิหยังเขาก็สิมีจดหมายมาบอกนะพี่น้องให้ไปลองเรียนเบิ่งสองมื้อก็ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะแมทธิวก็เข้าโรงเรียนใหม่ถึปีนี้ล่ะเดือนกันยาพี่น้องเดือนกันยาแมทธิวก็สิไปเข้าโรงเรียนใหม่เนาะข้อยก็มีคนถามว่าอันสิซื้อบ้านใหม่บ่ข้อยก็เบิ่งไว้อยู่พี่น้องมี plan น่ะนะมี plan ไว้ว่าอั่นอีกประมาณห้าปีข้อยคิดไว้ในในหัวนะพี่น้องว่าอีกอีกห้าปีนี่สิต้องได้ซื้อบ้านใหม่เพราะว่าบ้านหลังนี้มันก็ดีอยู่พี่น้องมันก็ดีอยู่แต่ว่าห้องแมทธิวมันน้อยนะพี่น้องมันน้อยบัดนี้แมทพ่ออ่าแมทธิวก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะมันก็สิมีของหลายอิหยังจั่งซี้นะหลายขึ้นจั่งซี้ก็ก็อยากให้มีห้องที่มันใหญ่ขึ้นให้แมทธิวจั่งซี้เนาะก็เลยก็เลยพากันว่าอั่นอ่าสิสิหาเบิ่งบ้านจั่งซี้เนาะแต่ว่าอ่ามีท่านผู้ชมก็ถามอีกล่ะพี่น้องว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่ต่อเติมเนาะประเทศอังกฤษนี่ค่าต่อเติมมันก็แพงพี่น้องค่าต่อเติมก็แพงบัดนี้คันสมมุติว่าจ้างบริษัทที่มาเฮ็ดแล้วบ่ดีจั่งซี้มันก็มันก็สิยากหั้นนะพี่น้องมันก็สิยากบ่แม่นว่าเรามีเงินหลายหลายก็สิไอ้จ้างบริษัทนี้บ่ได้ก็ไปจ้างบริษัทใหม่จั่งซี้นะมันก็ไอ้ยุ่งยากหลายอย่างเนาะก็เลยเราก็เลยบ่เฮ็ดแต่ใจจริงข้อยอยากเฮ็ดเพราะว่าบ้านหลังนี้เขามี plan for ไอ้เขามีอิหยังเนาะอ่า planning permission น่ะนะพี่น้องคล้ายๆว่าเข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 ียนแบบแล้วก็ไปยื่นหลวงแล้วหลวงก็อนุมัติแล้วจั่งซี้แต่แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เนาะก็คือสร้างห้องข้างๆห้องเทิงไอ้เจ๊กล้าไปล่ะพี่น้องห้องไอ้ห้องเทิงไอ้หลังคาไอ้โรงจอดรถนี่นะพี่น้องสร้างสร้างได้ห้องหนึ่งเขาก็สิเอาหลังคาออกก็ก็สิสร้างไอ้อยู่หม้องอันนี้นะพี่น้องได้ห้องหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าเลาบ่อยากเฮ็ด ไอ้พ่อน้องเจสสิก้าเลาบ่อยากเฮ็ดแล้วก็พ่อปู่เลาก็บ่แนะนำให้เฮ็ดเพราะว่าค่าเฮ็ดน่ะเราไปซื้อหลังใหม่ดีกว่าเลาว่าจั่งซี้เนาะแต่ว่าข้อยข้อยนั่นอยากเฮ็ดพี่น้อง <coughs> เรื่องของเรื่องน่ะข้อยอยากเฮ็ดแต่ว่าเลาบ่เฮ็ด คนหนึ่งอยากคนหนึ่งบ่อยากมันก็เลยไปนำกันบ่ได้นะก็ต่างคนต่างอ่าอยากมันก็บ่ได้ต้องต้องต้องเฮ็ดได้ทั้งสองซี้เนาะพ่อปู่เลาก็บ่แนะนำพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็บ่อยากปวดหัวนะปวดปวดหัวกับช่างซี้เนาะลางเทื่อช่างก็บ่ดีเฮ็ดบ่ดีลางเทื่อเฮ็ดช่างก็เฮ็ดบ่ได้รับผิดชอบก็มีหั้นนะมันก็ก็บ่รู้ว่าเราสิถูกแบบใดจั่งซี้เนาะ <laughs> คือจั่งเฮ็ดล่ะไอ้ไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่าอัน rain น่ะนะอิหยังเขาเอิ้นว่าอันรางน้ำฝนคือกันพี่น้องเฮ็ดลางเทื่อมันก็ยังย้อยปกๆอยู่มันย้อยปกๆอยู่สองหม้องนี่นะมันก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดีปานใดเนาะเลาก็บ่อยากไปเอิ้นเขามาเฮ็ดซ่อมให้เพราะว่าเขามาซ่อมแล้วมันก็สิยุ่งยากจั่งซี้เนาะมันก็สิแบบว่ามาเฮ็ดสนงสนามเลาเฮ็ดสกปรกให้สวนให้หยังจั่งซี้เลาก็บ่อยากเฮ็ดนะก็สิเรื่องของเรื่องก็คือใช้หนี้ค่าบ้านให้มันเบิดเนาะภายในห้าปีแล้วก็สิเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งเอ่อจักก้อนน้อยน้อยนะพอได้ไปตื่มกันเนาะขายบ้านหลังนี้แล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปโปะแล้วก็ยืมอีกจักหน่อยมันก็สิได้ได้สี่ห้องนอนขึ้นจั่งซี้เนาะแต่ว่าห้องนอนมันน้อยนะพี่น้องก็ไปเบิ่งห้องนอนที่มันใหญ่ขึ้นว่าซั้นซะกวาด you wanna clean it ถ่ายวิดีโอให้ daddy ดูมันขี้ดื้อแค่ไหน ไป ไปย่างเอาทางนั้นมันหมดแล้วเห็นไหมมันบานเสร็จแล้วมันบานเสร็จแล้วมันก็
Ugly.
โรยแล้วเห็นไหมมันร่วงโรยแล้ว
Ugly. Jessica is.
ดอกงามแท้ๆก็บอกกับว่าแดดแดดอย่าแกล้งแม่ เอามามันร้อนนี่ไอ้หมวกไม่เที่ยวอยู่ไหน เอามา อุ้ย จะเป็นกวนไว้ล่ะ
Oi.
จะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูเอ่อบรรยากาศนี่เห็นไหมเนี่ย แกล้งแต่แม่ แม่แก่แล้วเดี๋ยวนี้มาแกล้งคนแก่จะปาก เมื่อวานนี้มีคนมา say hello ด้วยนะแมทธิวเมื่อวานนี้มีคนมา say hello ด้วยอู้รถอะไรอ่ะคันเบ้อเร่อเบ้อเต๋อคันเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย garden มันก็ดีเห็นไหมอู้ดอกไม้ร่วงอู้ดอกอันนี้ก็สวยเห็นไหมเหมือนที่บ้านเราไหมทิวตี้หรือคนละดอกฮะเหมือนกันไหมทิวฮะมันเหมือนกันไหมอ๋อมันเหมือนกันเลยทิวตี้ look similar เดี๋ยวนะเนี่ยโอ้ดอกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยเหมือนไหม
Yeah.
ทำไมต้นมันไม่เหมือนกัน
Hmm?
มันอ่าต้นนี้มันใหญ่กว่านิดหนึ่ง
Hmm?
แต่ ไอ้ big เออ
They're bigger.
bigger a little bit หมาเห่าหมาเห่า โอ้ back garden look at that how big is it It's really big garden
Very small. I want a big garden where there's no flowers where I can just play football and
No flower huh
yeah. I hate summer.
Hmm?
I like spring, but not summer.
Look at that It's go out too much
Summer's too warm.
เดี๋ยวมันร้อนไป
I don't like it when it's warm.
แมวแมวแมว
Oh boy.
ไปแล้วฮ้อนฮ้อนเอาแปดโมงครึ่งแปดโมงสี่สิบตอนนี้ถ่ายดอกไม้สู่เบิงพี่น้องดอกไม้ดอกตอกพาไปเบิ่งดอกกุหลาบพี่น้องใครอยากได้ดอกกุหลาบแบบมันสิแหม่เห็นบ่สวนข่อยยามไหนมันสิเป็นดอกกุหลาบแบบนี้บางเนี่ยนะสะออนดอกกุหลาบแฮะดอกสีขาวกับดอกสีชมพูไปหาดอกสีชมพูมาปลูกพี่น้องงามแฮะภูมิใจพี่น้องใบโหระพาซื้อโหระพามามาแช่น้ำไว้เพราะมันออกหากก็มาใส่กระถางพี่น้องเป็นความภูมิใจ ความภูมิใจคันคันมีอันผักอีตูก็สิไข่อยู่เขามากินผักอีตูหลายกว่าผักใบโหระพาพี่น้องข้อยซื้อมาข้อยยังบ่ได้กินอยู่ข้อยเด็ดใส่ตู้เย็นไว้มันกำลังแตกปุ่งพี่น้องเขามีนำเขาอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ <laughs> ใบอันนี้ไอ้สลักมันผัดบ่กินนะพี่น้องเบิ่งแม่งเบิ่งเพียพี่น้องเพียมันเตรียมลงของข่อยล่ะโอ้ยสิบ่ได้ฉีดยาบ่ล่ะนี่เบิ่งแหน่เบิ่งเพียพี่น้องเพียอันนี้ล่ะเห็นไปกินดอกกุหลาบกินต้นมงต้นไม้เฮ็ดบาปซ้ำใดพี่น้องจังสิได้เกิดเป็นเพียคือสิบ่มีความบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเลยนะบ่ทันได้ตายเลยนี่ มีอีกบ่ Meat.
What kind of meat?
ก็ meat เฉยๆ
Okay. Cool.
มารถอันไหน
Oh, one oh six.
อันดับแรกก็คือหาขนมกินแล้ว
There's ants in here.
เหรอ
Yeah. Just one. Yeah.
อืมมันหาขนม มันหาขนมกินเหมือนเจสสิก้า
Actually, I'm gonna have one of Matthew's ice lollies.
เออ ร้อนแมทธิวกินเป็นละสาสองอันสามอัน นันนี่จะมานันนี่ coming
When?
next week.
That's cool.
หาอะไรกะ
Uh, see if there's any ice cream.
หมดแล้วมั้ง
But where's the ice lollies?
I lolly in the garage.
Okay. Nothing. Oh, okay. I'll get a lolly later.